ครับ สวัสดีครับ ผมอาจารย์เกตุเก้าฮินดูทล็อตนะครับ เดี๋ยวนี้เรามาพยากรณ์ผู้ที่มีลัคนาอยู่ในราศีพฤษภ ประจำวันที่ สิบหก พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ไปจนถึงสิ้นเดือนเลย คอนเทนต์นี้ก็จะเป็นเรื่องของการเอาวิชาโหราศาสตร์ที่ดวงดาวเดินจริง ไปอยู่ในภพไหนเรือนไหนเกิดเหตุอะไรยังไงว่ากันไป แต่เราจะใช้ไพ่เทพฮินดูเนี่ยมาช่วยขยายว่าสิ่งไหนดีทำยังไงให้ดียิ่งขึ้น และถ้าเกิดสิ่งไหนเสียทำยังไงให้หนักกลายเป็นเบา แล้วเราก็จะเสริมด้วยไพ่โหราศาสตร์มาช่วยย้ำนะครับ ขยี้เข้าไปนะครับ ว่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นเนี่ยควรจะแก้ไขในทิศทางใดนะครับ เอาละ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย ชาวราศีพฤษภนะฮะ ก็จะมีดาวประจำตัวนะครับ ก็คือดาวพระศุกร์ เราจะเรียกว่าตนุ ถ้าเกิดท่านใดเคยผูกดวงด้วยวันเดือนปีเวลาเกิด จังหวัดเกิดท่านจะรู้ว่าในพื้นดวงท่าน มีดาวอะไรตั้งรับนะ ถ้าสัมพันธ์ดาวดีก็เฮงไป สัมพันธ์ดาวไม่ดีก็จะเกิดเรื่องยุ่งยุ่งวุ่นวุ่นได้เช่นกันนะครับ อีกภพเรือนหนึ่งนะฮะ ในราศีตุลที่ดาวพระศุกร์เป็นเจ้าเรือนเหมือนกัน เราจะเรียกว่าภพอรินะ อริเนี่ยแปลว่าอุปสรรคนะ หนี้สิน ความอึดอัดใจศัตรูนะครับ อ่ะ นะครับ ตัวเราไปไหนก็ตั้งแต่นะครับ วันที่ ยี่สิบเอ็ด ไปจนถึงสิ้นเดือนเลยเวลา สิบสี่นาฬิกายี่สิบสี่นาทีตัวเราก็อยู่บ้านเราเนี่ยแหละ เราจะเรียกว่าตนุ ก็คือตัวเราเป็นเกษตราธิบดี เกษตรแปลว่าความมั่นคง ก็จะเป็นช่วงที่เราเองเวลาจะทำอะไรนะครับ มีโอกาสที่จะได้รับการยอมรับจากคนอื่น เราจะมีความมั่นคง มั่นใจ เวลาจะทำอะไรเนี่ย คนอื่นเขาจะมองออกว่าเราค่อนข้างที่จะถนัด เราค่อนข้างที่จะมีความมั่นใจนะ ก็จะส่งผลให้เกิดเรื่องดีๆเกิดขึ้นกับเรานะครับ พอสมควรเลยล่ะนะในรอบหนึ่งปีกลับบ้านตัวเราเองสักครั้งหนึ่งย่อมให้คุณแน่นอนนะครับ อีกภพเรือนหนึ่งนะครับ ดาวเจ้าเรือนอรินะ ถ้าเป็นกาลกิณีเขาเรียกว่าอริกุมลักษ์ ก็จะเกิดเรื่องยุ่งยุ่งวุ่นนะครับ มีปัญหาตามมามากมายพอสมควรนะครับ แล้วยังมีดาวมฤตยูอยู่ด้วย นั่นก็หมายความว่าชาวราศีพฤษภถ้ามีดาวพระศุกร์เป็นกาลกินีระมัดระวังเรื่องของหนี้สิน ระมัดระวังในเรื่องของการก่อศัตรูได้ง่ายนะครับนะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูซิไพ่จะเสริมเกี่ยวกับเรื่องนี้ยังไงไพ่เทพฮินดูนะครับ ก็ต้องบอกว่าไพ่พระศรีนะครับวิษณุหรือพระนารายณ์แล้วนั่นเองนะครับก็ต้องบอกว่าชาวราศีพฤษภนะเป็นช่วงที่คุณเองนะครับจะไปไหนติดต่อหรืออะไรยังไงนะเน้นในลักษณะของแต่งตัวดูดีนิดนึงนะครับเพราะไพ่ใบนี้นะฮะเป็นไพ่ที่บ่งบอกถึงความภูมิฐานนะครับตามศักยภาพตนนะไม่ใช่ว่า วิถีชีวิตเราไม่เคยต้องใส่สูทนะแล้วเราก็ไปซื้อสูทมาใส่ไม่ใช่อย่างนั้นนะเอาตามวิถีชีวิตเราอ่ะเป็นยังไงก็เอาตามนั้นให้มันดูดีนะครับออกจากบ้านไปติดต่อไปสารงานอะไรเงี้ยให้ดูดีเพราะว่า ไพ่ใบนี้เป็นไพ่ที่เพียบพร้อมนะครับเป็นพระนารายณ์ทรงเครื่องเต็มยศเลยนะครับบางทีเนี่ยเราอาจจะไม่ได้คิดอะไรหรอกแต่คนที่เข้ามาติดต่อเข้ามาหาเราเนี่ยเขาอยากจะเห็นความแบบว่า ดูดีของเราอะไรประมาณนี้นะครับก็ส่วนหนึ่งก็จะช่วยทำให้เราเองเนี่ย นะครับมั่นใจขึ้นด้วยส่วนหนึ่งนะครับก็ถือว่าการที่ตนุเป็นเกษตรแล้วได้ไพ่ใบนี้ก็คือในลักษณะว่ามันเกิดความมั่นใจนะครับมั่นใจแบบเต็มที่เลยก็ถือว่าให้คุณกับดวงชะตาอันนี้ก็นะครับยินดีด้วยนะครับแต่ถ้าเกิดว่าทำตัวโทรมๆมันก็ไม่ไหวนะนะครับเพราะว่าไพ่ใบนี้เป็นไพ่ที่บ่งบอกถึงนะครับความดูดีนะครับและดาวพระศุกร์เองก็เป็นดาวตัวแทนของแฟชั่นตัวแทนของศิลปะตัวแทนของรสนิยมความดูดีอยู่แล้วนะครับและเป็นเกษตรเนี่ยเรายิ่งทำให้ตัวเองดูดีมันยิ่งเสริมบุคลิกภาพให้เราเนี่ยนะครับติดต่อหรือประสานงานอะไรมันง่ายกว่าเดิมเยอะเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูไพ่โหราศาสตร์นะครับจะช่วยเสริมเรื่องนี้ยังไงนี่ไงพุธ นะครับดาวจันทร์กับดาวพุธเนี่ยเขาเรียกว่า เป็นคู่อ่อนหวานนะเจรจาก็เจรจาอ่อนหวานพูดจาอะไรก็นิ่มนวลนะครับจะเป็นในลักษณะของการ take care ใส่ใจในลักษณะของการปลอบประโลมด้วยส่วนหนึ่งหรือการพูดให้กำลังใจด้วยส่วนหนึ่งนะครับไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็แล้วแต่นะครับให้เน้นในเรื่องของความสบายใจคนที่มาติดต่อคนที่มาเข้าหาเนี่ยนะครับให้เรานะครับพูดหรือแสดงความห่วงใยนะจะเหมาะกับไพ่ใบนี้มากเลยเพราะดาวพระพุธกับดาวพระจันทร์เนี่ยเขาเป็นคู่มิตรกันนะและเป็นคู่มิตรที่แบบว่าไม่มีนัยยะซ่อนเร้นด้วยนะครับบริสุทธิ์ใจจริงๆนะครับก็เราก็จะได้ใจคนได้โดยง่ายนะครับก็คือใส่ใจห่วงใย take care นะครับนะจะถือว่าเป็นเสน่ห์ส่วนหนึ่งทำให้เราประสบผลสำเร็จในสิ่งที่เราอยากจะปรารถนาได้ทุกอย่างเลยนะก็ยินดีด้วยนะครับเอาละต่อไปนะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันต่อ นะครับ เรามาดูดาวพระอาทิตย์กันนิดหนึ่ง ดาวพระอาทิตย์เนี่ยท่านเป็นดาวเจ้าเรือนในราศีสิงห์เราจะเรียกว่าภพพันธุ พันธุก็แปลว่าบ้านรถที่ดินการศึกษาหลักทรัพย์วงศาคณาญาติความอบอุ่นในบ้านความอบอุ่นในครอบครัวนะครับก็ตั้งแต่วันที่สิบสี่ไปจนถึงสิ้นเดือนเลยเวลา สิบเก้านาฬิกาห้าสิบสี่นาที พันธุทับลัคนาเลยนี่พันธุก็คือ นะครับวงศาคณาญาติเนี่ยนะบางคนก็ญาติมาหาเยอะนะครับบางคนก็มีความสนิทสนมมากขึ้นในช่วงนี้อาจจะมีการติดต่อนะครับในเรื่องของเกี่ยวเรื่องของที่ดินหลักทรัพย์วงศาคณาญาติได้หมดนะครับก็จะเป็นช่วงที่นะญาติมาหาเยอะหน่อยนะครับหรือเราเองเนี่ยนะครับจะเป็นช่วงที่ยุ่งยุ่งวุ่นวุ่นเกี่ยวเรื่องของหน้าที่การงานนะครับบริหารจัดการเกี่ยวกับงานภายใน จัดระเบียบอะไรให้มันเรียบร้อยก็ได้นะครับหรือ โดดเด่นนะครับเกี่ยวเรื่องของการศึกษาเรียนรู้อะไรเพิ่มเติมก็ได้เพราะคำว่าพันธุมาถึงตัวเนี่ยนะครับมันก็หมายถึงว่าเรามีเกณฑ์ที่จะมี หลักทรัพย์เพิ่มขึ้นนะครับบางคนก็เอาหลักทรัพย์เอาที่ดินเอาอะไรมาขายเราหรือให้เรานะครับแล้วแต่ว่าพื้นดวงเดิมเราเป็นยังไงนะครับถ้าเป็นทักษะที่ดีเจอดาวที่ดีก็มีโอกาสที่นะครับจะมีคนหยิบยื่นโอกาสในเรื่องของการก่อร่างสร้างตัวในลักษณะต่างๆให้เราได้เช่นกันนะครับก็ถือว่าดีนะไม่ได้เสียอะไรอ่ะ เดี๋ยวเรามาดูซิว่าจะให้ดียิ่งยิ่งขึ้นเนี่ยทำยังไง นะครับก็ไพ่พระศิวะนะอันนี้ไพ่นิ่งนะ นะครับบางทีเราจะได้อะไรมาบางสิ่งบางอย่างก็อย่าเพิ่งตาลุกนะต้องใช้ ลักษณะการพิจารณานะครับเอาละส่วนใหญ่ก็จะเป็นในลักษณะก็เอาละเขาอาจจะมอบโอกาสเรื่องหน้าที่การงานมาให้อะไรเงี้ยเราก็ต้องถามละเอียดให้แน่นอนนะบางทีเนี่ยเขาบอกอ้าวเราอยากจะได้ขึ้นเป็นหัวหน้าไหมก็ต้องถามนะว่าขึ้นไปหัวหน้าบทบาทการรับผิดชอบมากน้อยขนาดไหนอะไรยังไงเงินเดือนเพิ่มไหมนะความกดดันอะไรยังไงคุณต้องรู้นะไม่ใช่ว่าเห็นปุ๊บแล้วโอ้โหดีใจนะแล้วก็ลืมไปเลยว่ามันจะมี อุปสรรคอะไรภายภาคหน้าหรือเปล่าก็มีหลายคนนะที่ได้เลื่อนยศได้เลื่อนตำแหน่งไปแล้วก็ไปแป๊ก นะเพราะทำงานไม่ได้ทำงานไม่ตรงสายไม่ถนัดไม่มีคนสอนงานโอ้คิดจะดีนะนะไพ่ใบนี้ไพ่มาเตือนว่า ได้อะไรก็ต้องนิ่งต้องพิจารณาให้รอบคอบเราถึงจะประสบผลสำเร็จได้อย่างดีเยี่ยมนะหลายๆอย่างเนาะโอกาสอะไรเข้ามาก็ต้องพิจารณาแบบรอบคอบด้วยนะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูซินะครับไพ่จะเสริมเรื่องนี้ยังไง ได้ไพ่นะครับอาทิตย์เสาร์เนาะคือไพ่นี้เป็นไพ่ที่เขาเรียกเป็นคู่ธาตุไฟ นะเป็นลักษณะของความคาดหวังต่างๆนะครับบางทีเรา ได้รับบทบาทหน้าที่อะไรที่มันโตขึ้นนะ นะครับแล้วได้ไพ่ใบนี้เอาล่ะถ้าเราทำดีนะคุณก็มีโอกาสที่จะประสบผลสำเร็จแบบสูงสุดเลยนะเพราะคู่ธาตุไฟอยู่ด้วยกันเนี่ยยังไงก็สุดแท้แต่เนี่ยมันเป็นความร้อนแรงเวลาขึ้นมันก็ขึ้นสุดเหมือนกันนะเราก็มีโอกาสที่จะประสบผลสำเร็จนะครับในเรื่องของหน้าที่การงานแต่ในขณะเดียวกันคุณก็ต้องนะครับให้รู้บทบาทหน้าที่ของตัวเองว่าเราทำได้ไหมถ้าเราทำไม่ได้ยังไงก็ต้องระมัดระวังเพราะไพ่ใบนี้เป็นไพ่ที่บอกว่าเรามีเกณฑ์ที่จะมีงานใหญ่เกิดขึ้นกับเรานะถ้าเรามีความสามารถก็ไม่มีปัญหาแต่ถ้าเกิดว่าเราเองยังไม่มั่นใจก็ต้องหาผู้ช่วยนะนะครับอ่ะต่อไปนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อ เรามาดูดาวพระอังคารกันนิดหนึ่ง ดาวพระอังคารท่านเป็นดาวเจ้าเรือนในราศีพิจิกเราจะเรียกว่าคู่ค้า คู่หุ้นส่วนคู่สัญญานะเราจะเรียกว่าภพปัตตนินะครับอีกภพเรือนหนึ่งในราศีเมษเราจะเรียกว่าภพวินาศที่แปลว่าความเสียหายขาดทุนล้มละลายนะครับกักขังจองจำนะหรือมีเรื่องคดีความอะไรต่างๆที่นะครับเกิดเรื่องยุ่งยุ่งวุ่นนะครับหรือสิ่งไม่คาดคิดไม่คาดขวัญได้เช่นกันไปอยู่ในภพไหนเรือนไหนก็ปรากฏว่าดาวเจ้าเรือนปัตตนินะไปอยู่ในเรือนของราศีมีนที่เราเรียกว่าภพลาภะอ่าที่แปลว่าง่ายๆราบรื่นก็แสดงว่า ดาวเจ้าเรือนคู่ครองนะครับไปอยู่ในเรือนราบรื่นก็แสดงว่าช่วงนี้เนื้อหอม นะครับมีเกณฑ์ที่จะ มีคนมาขายขนมจีบพอสมควรนะถ้าเป็นในช่วงของวัยรุ่นนะครับก็มีเกณฑ์นะครับที่จะมีคนแวะเวียนเข้ามาหามาขายขนมจีบอะไรยังไงว่ากันไป นะครับแต่ถ้าเกิดว่าวัยที่โตขึ้นก็จะเป็นในเรื่องของหน้าที่การงานมากกว่าก็อาจจะเกิดเกี่ยวเรื่องของการซื้อมาขายไปนะครับการติดต่อการเจรจาธุรกิจธุรกรรมเกี่ยวเรื่องของการงานนะครับก็ราบรื่นสะดวกโยธินนะอันนี้ก็ถือว่าดีนะครับนะก็สำหรับท่าน <laughs> ที่มีดาวอังคารปีนี้เป็นการกินีจรอันนี้ต้องระมัดระวังนิดหนึ่งเพราะคำว่าวินาศจะไปเกี่ยวข้องด้วยนะครับวินาศไปอยู่ในเรือนของลาภผลก็แปลว่ารักษาทรัพย์ไม่อยู่นะครับมีคนมาเบียดเบียนในเรื่องของทรัพย์สินเงินทองเงินตรานะครับก็อยู่ที่พื้นดวงเดิมของเรามีดาวอะไรตั้งรับนั่นแหละดาวนั่นแหละที่จะมาทำให้เรายุ่งยุ่งวุ่นวุ่นนะครับทำให้เราเสียราบผลนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าไพ่จะเสริมเกี่ยวกับเรื่องนี้ยังไงนะ ได้ไพ่จันทรานะอืม นะไพ่นี้เขาเรียกไพ่เผื่อใจไว้หน่อยนะเขาเรียกว่าสมหวังครึ่งนะครับผิดหวังครึ่งได้อย่างเสียอย่างเนาะนะครับในเรื่องของความรักนะฮะ ก็บางทีเราอาจจะเจอคนถูกใจแต่เขามีเจ้าของอ่าอันนี้ทำยังไงล่ะทีนี้นะครับก็ต้องคุยกันให้ดีเจรจากันให้ดีเพราะไพ่ใบนี้เนี่ยเป็นไพ่ที่ไม่ค่อยจะสมหวังเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ถามว่าได้ไหมได้นะครับก็มีโอกาสเข้ามานะฮะเราก็ลองดูซิว่าคนที่เข้ามาเนี่ยเขาชัดเจนมากน้อยขนาดไหน นะถ้าเกิดว่า ต่างคนต่างโสดไม่มีปัญหา นะถ้าต่างคนต่างโสดมักที่จะไม่มีปัญหาเรื่องของคุณพ่อคุณแม่ นะแต่ถ้าเกิดว่านะครับ มีในเรื่องของรักซ้อนเรื่องอะไรประมาณนี้มันมันก็จะมีปัญหาเรื้อรังพอสมควรนะก็ต้องเช็คกันดีๆนะครับในเรื่องของความรักนะเกี่ยวเรื่องของการงานก็เป็นในเรื่องของเขาเรียกว่าคู่สัญญาที่เกี่ยวกับงานนะลาภผลเนี่ยก็คุยกันในเรื่องของผลประโยชน์นะก็คือเราจะไม่ได้เต็มหรอกเขาได้ด้วยเราได้ด้วยมันถึงจะดีลงานกันจบนะครับเพราะบางทีเราจะเอาอย่างเดียวเนี่ยคืออันเนี้ยไม่ได้ไพ่ใบนี้มันไม่ได้ออกแบบนั้นไพ่ใบนี้มันแปลว่าสมหวังครึ่งผิดหวังครึ่งประมาณนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูไพ่นะครับเสริมอ่าอันนี้ก็เป็นเรื่องของมฤตยูเนาะนะครับก็คือมีการเรื่องของความรักก็ยังมีในเรื่องของความไม่ชัดเจน นะครับยัง เขาเรียกว่าไม่เปิดเผยนะยังไม่บอกหมด นะครับอะไรที่เป็นปัญหาเรื่องของความรักก็ยังกักกักอยู่นะนะครับก็ยังหาความชัดเจนไม่ได้ไพ่ใบนี้นะครับก็ให้เราเผื่อใจไว้นิดนึงนะครับถ้าเกี่ยวกับเรื่องของความรักก็อย่าไปคาดหวังอะไรยังไงบ้างนะถ้าเกิดท่านใดมีโอกาสสวดมนต์ไหว้พระนะครับก็ท่องคาถาที่เกี่ยวกับในเรื่องของการขออโหสิกรรมบ่อยๆนะคาถามหาเมตตาใหญ่ได้คาถาแผ่เมตตาต่างๆนะครับก็จะทั่วทำให้เราเองเนี่ยเรื่องของความรักเรื่องงานเรื่องติดต่อเรื่องอะไรเงี้ยมันจะได้สะดวกราบรื่นนะครับเวลาได้ดาวมฤตยูส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับเจ้ากรรมนายเวรนั่นแหละนะครับอ่ะต่อไปนะเดี๋ยวเรามาดูกันต่อ เรามาดูดาวพระพุธกันนิดหนึ่ง ดาวพระพุธเนี่ยท่านเป็น ดาวพระเอกเลยนะก็ต้องบอกเป็นพระเอกแบบปังปุริเยเลยเพราะเป็นดาวเจ้าเรือนการเงิน นะรายได้กระแสเงินสดหรือแก้วสารพัดนึกหรือสิ่งที่เราปรารถนา อีกภพเรือนหนึ่งในราศีกันนะครับเป็นดาวเจ้าเรือนปุตตะที่แปลว่าบุตรหลานลูกหลานไอเดียจินตนาการสิ่งใหม่ๆการริเริ่มการเริ่มลงทุนต่างๆเนาะการเงินถึงตัวอันนี้ดีอยู่แล้วนะครับไม่มีปัญหาเปรียบเสมือนแม่เหล็กดึงดูดเงินดูดทองดูดความสำเร็จดูดอะไรก็แล้วแต่เข้ามานะก็คือเงินถึงตัวนั่นแหละคำว่าเงินถึงตัวมันออกได้หลายอย่างบางคนนะได้เงินที่คนอื่นเขายืมไปฮะนะบางทีบางทีเขารวยเขาพร้อมเขาเอามาให้เรานะบางทีอยู่ดีๆก็เอ่ออาจจะมีคนใจดีอาจจะเป็นญาติเป็นพี่น้องเงินเขาเหลือเขาอาจจะให้เงินเราเฉยๆก็ได้ มันออกได้หลายอย่างนะเพราะเนี่ยแหละอย่างที่ผมบอกไปแม่เหล็กดูดเงินเนี่ยนะครับก็ถือว่าโชคดีการเงินถึงตัวเนาะอีกภพเรือนนึงเนี่ยดาวเจ้าเรือนปุตตะนะครับถึงตัวจะเป็นช่วงที่เรามีไอเดียจินตนาการดีมีความคิดริเริ่มมีความคิดสร้างสรรค์ดีลูกหลานบุตรหลานเข้าหานะและจะเป็นช่วงที่ คิดอะไรก็ต่างๆจะเป็นเงินเป็นทองเนาะอันนี้ก็ถือว่าดีเยี่ยมเลยนะครับย้ายเข้ามาตั้งแต่วันที่ยี่สิบห้านะ ไปจนถึงสิ้นเดือนเลยเวลา สิบสามนาฬิกาสิบสี่นาทีนะครับเอาละเดี๋ยวเรามาดูซิไพ่จะเสริมเกี่ยวกับเรื่องนี้อย่างไรโอ้โห ทุกราคา นะมีเกณฑ์นะครับที่เราจะเจอคนที่ รับมือยากพอสมควรนะครับนะรับมือยากพอสมควรนะครับคือการเงินเนี่ย ดีการลงทุนดีบุตรหลานดี เราเองก็ต้องทำตัวที่น่ารักด้วยนะครับอย่าคิดว่ามันเป็นของตายนะคือบางคนเนี่ย อาจจะมีคนดูแลนะ นะครับเขาให้ก็ด้วยความรักนู่นนี่นั่นนะแต่เรากลับแสดงพฤติกรรมบึ้งตึงหรือแบบเหมือนเขาเป็นของตายอย่างนั้นอย่าทำนะนะมันจะทำให้เราเองอาจจะสูญเสียเขาในอนาคตเงินถึงตัวแล้ว นะครับแล้วเรามาทำหน้าอย่างเงี้ยนะครับหน้าแบบไม่รับแขกอะไรประมาณนี้ไม่ได้นะคนให้เงินให้ทองเราเราก็ต้องยิ้มแย้มแจ่มใสเออนะครับเอาใจเอาใจหน่อยโอ้เอาใจหน่อยอย่าคิดว่าเป็นของตายนะคิดเป็นของตายนี่คือยุ่งเลยนะครับไพ่ใบนี้เป็นไพ่ที่บ่งบอกถึงความหยิ่งนะครับ หยิ่งแล้วก็ทะนงตัวเนี่ยแหละนะอันนี้จะทำให้เราทำให้พลาดโอกาสหรือชวดโอกาสที่จะได้สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะนะครับก็ให้เรามัดระวังไว้นิดนึงนะครับจะได้นะครับไม่มีปัญหา เดี๋ยวเรามาดูไพ่นะครับโหราศาสตร์จะเสริมเกี่ยวกับเรื่องนี้อย่างไร นะครับได้ไพ่โอ้โห อังคารเสาร์เลย นะหนักทั้งไพ่ฮินดูหนักทั้งไพ่โหราศาสตร์เลยไพ่ใบนี้นะครับเป็นไพ่ศัตรูอันดับหนึ่งนะครับเจอกันเมื่อไหร่ก็วินาศสันตโรกันทีเดียวเลยนะครับนะคือเป็นไพ่ที่บ่งบอกถึงความไม่ไม่พอใจ นะครับไม่สบายใจอึดอัดใจอะไรก็สุดแท้แต่เนาะนะครับนั่นก็หมายถึงว่าเรามีเกณฑ์นะครับที่จะได้เงินได้ทองมาจากความไม่สบายใจของคนอื่นนะครับนั่นก็หมายความว่าอาจจะ ไปขอยืมเขา <laughs> แล้วเขาอาจจะไม่เต็มใจนะครับเราก็อาจจะต้องพูดจาเพราะๆหน่อยเออนะขอร้องดีๆหน่อยนะครับหรืออาจจะเป็นลักษณะของเจ้าหนี้นะลูกหนี้ก็เอาเงินมาให้แต่ก็แบบเหมือนแบบ เขาไม่เต็มใจให้อะไรประมาณนี้นะครับมันก็อาจจะทำให้ เอ่อเกิดศัตรูได้เหมือนกันเนาะนะเพราะฉะนั้นแล้วเราก็เรื่องของการแสดงออกหรือการสื่อสารยังไงต้องต้องมีการวางแผนนะครับให้เขารู้สึกว่าไม่เกลียดชังหรืออะไรประมาณนี้จะช่วยได้นะครับเพราะ ไพ่ทั้งสองใบนี้เป็นไพ่ที่บ่งบอกถึง เอ่อ เรื่องของความไม่สบายใจนะครับเยอะมากเลยนะครับก็ถ้ามีโอกาสนะก็หาโอกาสนะครับทำบุญทำทานนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการไถ่ชีวิตนะครับปลาในตลาดก็ได้ที่กำลังจะถูกเชือดเนี่ย นะครับถ้าเราไม่ไปช่วยเนี่ยเขาเดี้ยงแน่นอนเนี่ยพวกปลาช่อนปลาดุกหรืออะไรประมาณนี้นะ นะครับก็หาไปปล่อยนะครับก็จะช่วยทำให้เราเองเนี่ย ผ่านพ้นเรื่องยุ่งๆวุ่นๆไปได้นะครับก็ลองดูนะเพราะไพ่ค่อนข้างจะรุนแรงนะหรือหาว่าโอกาสไปบริจาคเลือดก็ได้นะถ้าเกิดว่าท่านท่านใดชอบนะครับนะบางคนบางคนเนี่ยไม่ไม่ได้เสียหายในเรื่องของเลือด มีปัญหาอะไรประมาณนี้นะบางคนเลือดจางอะไรเงี้ยให้ก็ไม่ค่อยได้อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะครับเรามาดูดาวพฤหัสบดีนะครับ ดาวพฤหัสบดีท่านเป็นดาวเจ้าเรือนในราศีธนู เราจะเรียกว่าภพมรณะ ได้ยินชื่อก็นะไม่ค่อยจะโอเคเนาะมรณะก็แปลว่าความเศร้าโศกเสียใจผิดหวังไม่ได้ดังใจอ่านะหงุดหงิดอะไรก็ว่ากันไปโรคภัยไข้เจ็บด้วยแต่อีกภพเรือนหนึ่งดีนะครับนะ เราจะเรียกว่าภพลาภผลหรือลาภะนั่นเองนะครับผลกำไร นะรายได้สองรายได้สามความโชคดีต่างๆโอกาสต่างๆนะในมุมดีไม่มีปัญหาเลยลาภะทับรักโอ้โหอันนี้สุดสุดจริงลาภะทับรักนี่สุดจริงก็แสดงว่าเป็นคนที่โชคดีความโชคดีถึงตัวโอกาสมาก่อนได้ก่อนนะเวลาจะทำอะไรยังไงก็มักที่จะโชคดีเนี่ยเนี่ยชาวราศีพฤษภเนี่ยตั้งแต่ดาวพฤหัสย้ายนะต่อไปชิงโชคชิงรางวัลแข่งขัน นะขอทุนเนี่ยพฤษภกินเรียบนะครับเพราะอะไรเพราะเพราะราพะมาทับลัค มีโอกาสมากกว่าคนอื่นนะครับก็ยินดีด้วยนะครับจะเป็นคนที่มีโชคมีโอกาสมีวาสนานะหรือเขาเรียกว่าโชคหล่นทับอะไรประมาณนี้ แต่อีกภพเรือนหนึ่งนี่จะยุ่งนิดนึงนะครับถ้าบังเอิญคุณมีดาวพฤหัสปีนี้เป็นการกินีจรเราจะเรียกว่ามรณะทับลักเออเหอ และทับลักแบบพฤหัสการกินีเนี่ยมันเป็นคาดไข นะครับของชาวราศีพฤษภอยู่แล้วนะครับอันนี้ก็จะยุ่งยุ่งวุ่นวุ่นนะนะครับสำหรับชาวราศีพฤษภที่มีดาวพฤหัสเป็นการกินีถือว่าหนักเพราะว่ามีมฤตยูเข้าไปเกี่ยวข้องด้วย ตึงแล้วก็ภพมรณะด้วยและเป็นการกินีแล้วก็เป็นคาดไขด้วย อันนี้ยุ่งนะครับก็หาโอกาสนะครับถ้ามีดาวพฤหัสเป็นการกินีนะหาโอกาสทำบุญ นะครับตักบาตรทุกวันพฤหัสบดี นะครับสิบเก้าครั้งนะแล้วก็ให้กับดาวพฤหัสบดีไปเลยนะครับว่าเออลูกขอทำบุญให้ดาวพฤหัสบดีแล้วท่องคาถามหาเมตตาใหญ่ นะครับทุกวันพฤหัสบดีนะสิบเก้าครั้งอันนี้ก็จะช่วยลดแรงที่มันยุ่งยุ่งวุ่นวุ่นนะเพราะคำว่าคาดไขคือคาดอายุอายุไขอ่ะนะก็ถือว่าหนักนะสำหรับชาวราศีพฤษภที่มีดาวพฤหัสนะครับเป็นการกินีนะมันเป็นคาดไขสำหรับชาวปัสสาวะเกณฑ์นะครับก็คือเกณฑ์สัตว์ใหญ่นั่นเองนะต้องระมัดระวังไม่ค่อยจะสู้ดีอ่ะเดี๋ยวเรามาดูนะว่าไพ่จะเสริมเกี่ยวกับเรื่องนี้อย่างไรนะครับ ได้ไพ่ฤาษีโอ้โหมาย้ำอีกแล้วนะครับอืมรับผลนะจะเกิดจากความรู้ความสามารถความชำนาญการสิ่งที่เราถนัดดาวพฤหัสเป็นดาวครูเป็นดาวหลักการอยู่แล้วนะเราถนัดอะไรยังไงเนี่ยจะนำพามาซึ่งทรัพย์สินเงินทองเงินตราของเรานะครับโชควาสนาอะไรต่างๆเนาะก็เทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็คอยจะช่วยเหลือนะครับ ยิ่งท่านใดเป็นคนที่ชอบสวดมนต์ไหว้พระคาถาเกี่ยวกับในเรื่องขอโชคขอลาภนะ นะครับคาถาเงินล้านเหลืออะไรพวกนี้โอ้โหจะมากันชนิดที่แบบว่าไม่คาดคิดไม่คาดฝันเลยนะครับนะสำหรับชาวราศีพฤษภอ่ะ เดี๋ยวเรามาดูซิว่าไพ่โหราศาสตร์จะเสริมเรื่องนี้ยังไงโอ้โหได้จันทร์ศุกร์ด้วย นะคู่นี้เป็นคู่เขาเรียกเป็นคู่แห่งความสุขนะครับนะสู้แห่งความสุขถ้าเป็นในเรื่องของความรักก็เป็นความรักที่ถูกใจถูกสเปคนะนะครับ นะดาวจันทร์เนี่ยเป็นดาวผู้หญิงนะครับผู้หญิงสวยดาวศุกร์นี่ก็เป็นดาว ผู้ชายหล่อนะหญิงหญิงกับชายอยู่ด้วยกันแล้วก็มีความสุขนะครับนะก็ถือว่าโอเคนะเป็นผู้อุดมสมบูรณ์ก็มีเกณฑ์ที่จะได้ลาภผลนะครับมาแบบง่ายๆนะครับก็ยินดีด้วยนะครับนะยินดีด้วยก็นะครับถือว่าเป็นไพ่ที่ดีนะครับอ่ะต่อไปนะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะครับเรามาดูดาวพระเสาร์กันนิดนึงดาวพระเสาร์เนี่ย ท่านเป็นดาวเจ้าเรือนในราศีมังกร เราจะเรียกว่าภพสุภะที่แปลว่าความเจริญก้าวหน้า คนอุปถัมภ์ค้ำจุนคนคอยช่วยเหลือต่างถิ่นต่างประเทศแดนไกลการศึกษาความดีงามต่างๆก็ไปอยู่ในภพเรือนที่ดีนะครับเราจะเรียกว่าสุภะไปอยู่ในเรือนของกัมมะกัมมะก็แปลว่าการงานวิถีชีวิตนะครับก็แสดงว่าสุภะกัมมะก็แสดงว่ามีคนคอยช่วยวิถีชีวิตให้เราเจริญก้าวหน้ารุ่งเรืองนะแต่ว่าจะรุ่งเรืองไปในทางไหนก็อยู่ที่ว่าในพื้นดวงเดิมของคุณเนี่ยมีดาวอะไรตั้งรับนะ แล้วดาวเสาร์เนี่ยเป็นดาวสัมปทานเป็นดาวแบบยาวนาน ชาวราศีพฤษภเนี่ย มีเกณฑ์ที่จะได้งานแล้วแบบ ต่อเนื่องกันไปยาวๆอ่าถ้าเกิดเป็นการเช่าก็เช่าแบบสามปีห้าปีไปเลยยาวๆไปเลย นะหรือสัมปทานอะไรก็สัมปทานแบบยาวๆไปเลยนะครับก็ถือว่าโอเคนะครับถ้าเกิดในพื้นดวงไม่ได้สัมพันธ์กาลกินีหรือไม่มีดาวอะไร แย่ๆตั้งรับนะก็ถือว่าปัง เดี๋ยวเรามาดูนะว่าไพ่นะครับเกี่ยวกับไพ่เทพฮินดูนะครับท่านจะเสริมยังไงให้ชาวราศีพฤษภเนี่ยปังปุริเยแบบฉุดไม่อยู่กันเลยทีเดียวนะไพ่จากกนาฏ เขาเรียกไพ่ไหลตามน้ำ นะครับไพ่ไหลตามน้ำก็คือว่า อะไรที่ว่าดีก็ก็เอาด้วยนะครับนะไม่ขัดตามใจอย่างเดียว <laughs> ก็ถือว่าเป็นไพ่ที่น่ารักนะครับผมชอบไพ่ใบนี้นะครับเพราะว่าเหมือนกับอยู่เป็นทำอะไรยังไงเนี่ยมันมันจะ เขาเรียกว่าดำเนินการง่ายนะเป็นเหมือนเราเป็นคนที่น่ารักอ่ะใครก็อยากจะเข้ามาหาเรานะเอานู่นเอานี่เอาผลประโยชน์อะไรมาให้เนี่ยนะครับเราก็ตอบรับนะแค่อย่าให้มันผิดกฎหมายเท่านั้นเอง <laughs> เท่านั้นผ่านหมดนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูไพ่โหราศาสตร์จะเสริมเรื่องนี้อย่างไร นะครับ ได้อังคารนะครับอาทิตย์อังคารเนี่ยอันนี้มันเป็นคู่แตกหักนะมันเป็นคู่แตกหักนะก็ เอาละในมุมดีเนี่ยมันดีอยู่แล้วแต่ว่าไอ้ปัญหาเรื่องของงานมันก็ยังมีคนที่ อิจฉาริษยาเนาะหรือคนที่ไม่หวังดีกับเราก็ยังคงมีอยู่นะยังไงเราก็อย่าประมาทเลินเล่อละกันนะครับดาวอาทิตย์กับอังคารเนี่ยเป็นดาวคู่เลือดตกยางออกเวลาเจอกันทีไรมักที่จะมีปัญหานะครับพยายามหลีกเลี่ยงศัตรูนะครับพยายามอย่า ใช้อารมณ์เหนือกว่าเหตุผลนะครับจะดีที่สุดแล้วก็หาโอกาสสวดมนต์ไหว้พระนะครับคาถาที่เอ่อเป็นสายคงกระพันชาตรีหรือสายเหนียวอ่ะนะครับ search ได้หมดเลยนะไม่ว่าจะเป็นยันเกาะเพชรหรืออะไรยังไงนะครับลอง search ดูนะครับแคล้วคลาดปลอดภัยอะไรประมาณนี้จะช่วยได้นะครับอ่ะต่อไปนะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะ เรามาดูดาวพระราหูกันนิดนึงนะ ดาวพระราหูเนี่ยท่านเป็นดาวเจ้าเรือนการงานนะฮะในราศีกุมเนี่ยเราจะเรียกภพ กัมมะกัมมะแปลว่าการงานการกระทำวิถีชีวิตการดำเนินชีวิตก็ไปอยู่ในราศีมีนนะครับกัมมะลาภะก็คือโอกาสมาเสมอ นะครับมีโอกาสแล้วก็คนค่อนข้างที่จะเชื่อมือเรานะครับแล้วเราเนี่ยก็เป็นนักพัฒนาด้วยนะครับก็มีหลายๆอย่างนะครับที่คนอื่นทำไม่ได้แล้วเราทำได้นะครับเวลาดาวเจ้าเรือนกัมมะไปลาภะและเป็นดาวราหูด้วยเนี่ยมันหมายถึงความพลิกแพลงนะครับความเก่งอะไรประมาณนี้นะครับเป็นนักพัฒนานักแก้ไขปัญหาที่ดีนะก็ถือว่านะครับเป็นจังหวะที่ดีสำหรับชาวราศีพฤษภนะครับที่จะเป็นอภิมหาเศรษฐีอภิมหาร่ำรวยเดี๋ยวเรามาดูไพ่นะครับเทพฮินดูจะเสริมเรื่องนี้ยังไง ไพ่หมดเคราะห์นะก็คือปัญหาต่างๆนะครับที่เคยติดติดขัดขัดจะได้รับการคลี่คลายนะครับนะไพ่ใบนี้เป็นไพ่พ้นเคราะห์นะพระนารายณ์เองเนี่ยได้รับการไหว้วาน มาจากนะครับพระพรหมนะว่าจะมีน้ำท่วมโลกนะครับก็อยากจะให้ท่านนะครับรักษา สิ่งมีชีวิตไว้นะครับ ก็เลยเอาสิ่งชีวิตไว้ในปากท่านนะครับหลังจากน้ำท่วมอะไรเสร็จทุกอย่างปกติท่านก็นะครับเอาออกมาจากปากท่านนะครับก็เหมือนกับเคราะห์ต่างๆที่มันเคยผ่านพ้น นะครับที่มันเข้ามานะมันก็กำลังจะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะครับก็ทุกสิ่งทุกอย่างจะคลี่คลายก็ยินดีด้วยนะครับนะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูไพ่ นะครับโหราศาสตร์จะเสริมเรื่องนี้ยังไง นะครับก็ได้ไพ่อังคารราหูนะครับอันนี้เป็นคู่ว่องไวรวดเร็ว นะครับพระอังคารธาตุลม พระราหูก็ธาตุลมนะก็แสดงว่าเราเองเนี่ยมีเกณฑ์ที่จะได้อะไรมาแบบปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเลยนะเวลาดาวเจ้าเรือนกัมมะแปลว่าการงานลาภผลไปอยู่ในเรือนลาภผลแล้วได้อังคารราหูคู่ธาตุลมด้วยเนี่ยเวลาได้ได้เลยคุยกันตอนนี้ได้เลย <laughs> ไม่ต้องรอนานไม่ต้องข้ามวันนะคุยตอนเช้าได้ตอนกลางวันเนี่ยคุยตอนกลางวันได้ตอนเย็นอะไรประมาณนี้นะก็มีเกณฑ์นะครับที่จะได้โอกาสอะไรต่างๆแบบฟ้าผ่าฟ้าแลบ นะปุบปับปุบปับเลยนะครับอันนี้ก็นะครับยินดีด้วยนะครับนะเอาละนะครับยังไงก็กราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามาดูแวะเข้ามาชมครับผมผิดพลาดประการใดยังไงต้องกราบขอขมาอภัยด้วยนะครับก็ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขรวยๆเฮงๆปังๆกันทุกท่านนะครับผมเกตเก้าฮินดูทลอดสวัสดีครับ
ครับผมอาจารย์เกตเก้าฮินดูทาโรต์เดี๋ยวนี้ฝากประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับอันนี้เขาเรียกว่า ดวงพิชัยสงครามนะครับ นะก็จะเป็นการเสริมเคล็ดต่างๆนะฮะที่เกี่ยวกับเรื่องของเอ่อสิ่งมงคลก็คือ หลักๆก็คือการบูชาดวงแล้วนั่นแหละฮะเราก็จะใช้วันเดือนปีเวลาเกิดจังหวัดเกิดของเรานะแล้วก็ผูกดวงขึ้นมานะแล้วก็เขียนตาม ตำรานะครับก็จะได้มาเป็นดวงพิชัยสงครามแบบนี้นะครับก็สำหรับผู้ที่สนใจเนี่ยก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะระยะเวลาในการทำก็อยู่ประมาณสามสิบวันที่ดวงดีอยู่แล้วเนี่ยก็เสริมให้ดียิ่งขึ้นไปนะครับส่วนคนที่ดวงตกก็เป็นการแก้เคล็ด นะทำให้หนักและกลายเป็นเบา
แล้วสำหรับผู้ที่สนใจนะครับก็ผมมีข้อมูลนะครับอยู่ในช่องของผมใน playlist นะฮะก็เข้าไปดูข้อมูลก่อนนะครับนะก่อนที่จะติดต่อเข้ามานะครับขอบพระคุณครับ